น้องอลิสอยากมาเจาะหูค่ะเพื่อนๆ มาดูซิว่าจะหมู่หรือจ่ากัน เรามาร้านทองนะคะ มันจะเป็นต่างหูแบบไม่แพ้ราคา 450 บาท ค่าเจาะนี่ฟรีนะ น้องอลิสเขาอยากเจาะหูมากเลยค่ะ มาคอยดูกันนะคะ พี่ๆที่ร้านทองนะคะ เขาก็จะสาธิตให้ดูวิธีการเจาะ จะเป็นปืนยิง ไม่เจ็บเลย แต่คอยดูสิว่าคนเก่งจะเจ็บหรือเปล่า ตอนนี้นั่งกินขนมก่อนนะ ทำใจก่อน ทำใจก่อน ให้ป๊าป๊ากอดไว้ พี่ๆเขาเช็ดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์เสร็จ น้องอลิสก็กลัว กลัวที่ต้องมีคนมาจับหลายๆคน
เดี๋ยวพี่จะไปตัดต่อ
นี่เดี๋ยวสวยแบบพี่เขาเลย นิดเดียวนิดเดียวอย่าใส่หัวนะเดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว นั่น
ไม่รู้สึกเลย ไม่ทันรู้สึกอะไรเลย อย่าเพิ่งไปจับหูนะ
สวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวหมอให้ดู
อย่าเพิ่ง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  เดี๋ยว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 นิดเดียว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  อย่าใส่หัว อย่าใส่หัว
เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวย
เดี๋ยวมันไม่เท่ากัน
เดี๋ยวไม่สวยเหมือน
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอย่าใส่หัวนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ว้าวเลยอุ้ยสวย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอากระจกมาส่องสิด้านหลังไหนเนี่ยดูกระจกสิ
นี่เห็นไหม
สวยมากเลย
โอ้
โอ้
เก่ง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 
เลือกเองนั่นน่ะ ไหนไหนมามาดูสิ
ไม่มีใครแกล้งหนูไม่มีใครแกล้ง
พี่เขารักหนูจะตาย
หนูจะได้สวยๆไงเดี๋ยวหนูจะได้เป็นนางงาม
แต่เป็นนางงามเหมือนใครนะเหมือนย่าใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปหยอดเหรียญกันดีกว่า
ปะปะ
เดี๋ยวเราไปหยอด
จ่ายเงินสิ สวยแล้วค่ะ <laughs> อุ้ยขับรถอะไรอ่ะ ทำไมมันเป็นอะไร โอ้นะไหนหูสวยแล้ว โอ้ยสวยมากเลย ตุ้มหู สวยมากเลยป้าเร็วมา
เป็นไงคะเพื่อนๆ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เนี่ยหลังทำเนี่ยสวยเลยค่ะ ห้ามแผลโดนน้ำ7วัน แผลก็จะแห้งใส่ตุ้มหูสวยแบบน้องอลิสเลยค่ะ